เทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ เปิดศูนย์ประสานงานควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ค่ะ เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ที่ป่วยเป็นโควิด -19 ให้เข้าสู่ระบบการรักษาได้อย่างรวดเร็วค่ะ เทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ ร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและภาคีเครือข่าย ยกระดับมาตรการในการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยชาวหาดใหญ่นะคะ ร่วมใจกันสู้โควิดไปด้วยกัน โดยการเปิดศูนย์ประสานงานควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่หอประชุมเทศบาลนครหาดใหญ่ เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด -19 ให้มีช่องทางในการเข้าถึงระบบการรักษาให้ได้มากยิ่งขึ้น โดยรูปแบบของการให้บริการค่ะ ก็จะเป็นรูปแบบของศูนย์นะคะ มีอยู่ 2 คู่สายด้วยกัน หมายเลขนะคะก็คือหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ คือ 086 470 0049 ถึง 50 ค่ะ จำนวน 10 เครื่อง มีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการในการรับสายโทรศัพท์จากผู้ป่วยที่ติดเชื้อ ที่มีผลการตรวจโควิดจาก ATK หรือว่า RT-PCR ที่มีผลเป็นบวก ก็จะมีการสอบถามข้อมูล มีการสอบถามประวัติผู้ป่วย รวมไปถึงข้อมูลพื้นฐานทางสุขภาพค่ะ มีการซักถามในเรื่องของประวัติการฉีดวัคซีน แล้วก็โรคประจำตัวด้วยโดยสายที่โทรเข้ามานะคะ จะมีการบันทึกข้อมูลของผู้ป่วยไปในระบบฐานข้อมูลของโรงพยาบาลหาดใหญ่ เพื่อเป็นการประเมินอาการ แล้วก็ความพร้อมในการเข้ารับการรักษาตามอาการค่ะ
นางเยาวลักษณ์บุญตามชู นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ เทศบาลนครหาดใหญ่กล่าวค่ะว่า หลังจากที่มีการเปิดศูนย์ทำให้ผู้ป่วยโควิด -19 เข้าถึงการให้บริการได้อย่างรวดเร็ว มีการโทรมาแจ้งในช่วงเช้าและช่วงบ่าย เพื่อเข้าสู่ระบบการรักษาได้ทันที ถือเป็นอีกช่องทางหนึ่งค่ะในการช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด -19 ซึ่งเป็นการลดโอกาสที่ผู้ป่วยจะมีอาการรุนแรงและเสียชีวิตได้ ทั้งนี้ขอให้ผู้ป่วยโควิด -19 ได้ใช้ช่องทางดังกล่าว เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถติดต่อประสานความช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วค่ะ